สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับผม คลิปนี้เป็นคลิปทำงานนะครับผม อ่า เป็นคลิปทำงานของเจ้าจอห์นเดียร์นะครับผม ห้าสามหนึ่งศูนย์ เค นะครับผม ห้าสิบห้าแรงม้านะครับ ก็จะบอกราคาอีกนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น บาทครับ ค่าคอมมิชชั่นก็แล้วแต่ลูกค้าที่จะจบได้นะครับผม ถ้าลูกค้าจบให้ผมได้ ก็แล้วแต่ลูกค้าจะให้ผมนะครับ ผมไม่ได้เรียกร้องเอาเยอะนะครับผม แล้วแต่จะให้ไม่ให้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ให้มันขี่ไว้ ผสมไปเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวผมจะถ่าย เดี๋ยวผมจะถ่ายการทำงานนี้ให้ให้ดูสักสักสองรอบ รอบถึงสองรอบนะครับ เพราะว่า นาเขาก็น่าจะประมาณ นานี้ก็ประมาณแปดไร่ได้ไหม ที่จะไม่ถึงแปดไร่ หกเจ็ดไร่เนี่ย จะพาท่านผู้ชมดูเลยนะครับ ที่ผมดูดูนี่นะครับ ด้านนู้นก็จะเป็นคูโบต้านะครับ คูโบต้าห้าสิบทั้งสองคันเลยนะครับ เอ้ย อีก อีกคันหนึ่งสี่สิบเจ็ด อีกคันห้าสิบนะครับ ผมว่ามาดูจาก มาดูคันนี้แล้วนะ ผมว่าคันนี้น่าเล่นกว่านะครับ แต่ติดที่ว่ามันเป็นเพลาเดียวนะครับ ถ้าท่านใดไม่ตินะครับ ว่ามันเป็นเพลาเดียวนะครับ ก็น่าเอาไปเล่นนะ เพราะว่าอุปกรณ์ทุกอย่างครบครับ หางก็เป็นหาง ที ที First ลำนาลายนะครับ นี่ฟังเสียงเครื่องเลยนะ โอ้ มาไถเร็วแต่ยางน้ำกับท่านพี่น้องก็เอาลงไม่ลึกนะ เอาลงไม่ลึก แต่ก็คือไถกบ ไถกบข้าวนะครับผม ไม่ได้ปั่นนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้มาปั่นรอบ รอบที่สองนะ คือแถวแถวบ้านก็ทำแบบนี้มันไม่มีงานดันนะครับผม ถ้ามีงานดันผมจะถ่ายงานดันให้ดู แต่ว่าอันนี้มันไม่มีนะครับ มันเป็นงานไถซะส่วนใหญ่นะ มันจะเป็นงานไถซะส่วนใหญ่ ลืมบอกไปนะครับ มีมันจะมีเวทนะครับผม มันจะมีเวท ข้างละสองลูกนะครับผม ลูกละยี่สิบห้ารวมกันก็เป็นห้าสิบนะครับ ก็เป็นข้างละห้าสิบ เป็นเครื่องสามสูบนะครับ สามสูบ ไถแบบชิวๆนะครับ อย่าลืมบอกท่านผู้ชมคือ ล้อหน้านะครับผมเป็นระบบไฮดรอลิกนะครับผม เป็นระบบไฮดรอลิก ไม่ใช่ คันโยกนะครับผม ไม่มีคันส่งนะครับ เป็นระบบไฮดรอลิกนะครับผมลืมบอกไป เหนื่อยครับ ผมขอหยุดการทำงานไว้แค่นี้ครับผมผมขอแค่รอบเดียวพอนะ ผมเหนื่อย ครับก็ท่านใดสนใจก็ติดต่อผมมาได้ครับผม ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สอง เก้า สาม สี่ เจ็ด เจ็ดนะครับผม อีกหนึ่งเบอร์ก็ ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สาม สอง สี่ สี่ ศูนย์นะครับผมโทรมาเลยครับผมต้อนรับสาย นะครับผมผมรับสายโดยตรงเองเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาเบอร์เจ้าของรถนะครับ จะเอาไปไว้ที่ชื่อคลิปนะครับผมอีกอีกครั้งหนึ่งนะผมจะเอาเบอร์ผมแล้วก็เบอร์ของเจ้าของรถบางทีแกก็ทำงาน แกก็จะไม่ได้รับโทรศัพท์นะครับก็โทรมาหาผมก็ได้ถ้าเกิดว่าผมว่างผมจะพา ลูกค้าหรือว่าท่านผู้ชมมาดูรถนะครับผม รถคันนี้นะครับผมอยู่ที่ ตำบล วังหลวงนะครับผม บ้านหนองแห้วตำบลวังหลวงอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาครับ ไปไม่ยากครับผมคือบ้านนี้มันมาออกมาจากตัวอำเภอเสลภูมิประมาณ ไม่ถึงสิบกิโลนะครับผมแต่ มันจะเข้ามามันจะมายากหน่อยนะครับก็คือ มันมันเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับผมมันมันไม่มีมันไม่มันไม่ใช่ บ้านของเขาเนี่ย มันไม่ใช่เส้นที่จะ ผ่านมันมันไม่ใช่เส้นทางผ่านไปอำเภอใหญ่ๆนะครับผมมันก็คือทางทางผ่านหมู่แค่แค่ผ่านหมู่บ้านเฉยๆนะครับ ถ้าเป็นอีกบ้านถ้าไปบ้าน เราจะเข้ามายากนิดหน่อยนะแต่ว่า ก็จะไปรับนะครับผม จะไปจะไปรับลูกค้านัดจุดมาแล้วก็จะไปรับ มาดูนะครับผมถ้าถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ก็จะบอกไว้แค่นี้แหละครับคือ ทาง ทางมันอาจจะมายากหน่อยนิดนึงนะแต่มันแต่มันไม่ใช่ทางลูกรังนะครับผมเป็นทาง เป็นทางลาดยางหมดแล้วนะครับ ถ้าท่านใดดูข่าว ที่ว่าอำเภอเสลภูมิที่ที่มันจะเป็น มันจะเป็นลำน้ำยังนะครับที่มันขาดนะครับผมที่นี่แหละครับ ที่บ้านท่าเยี่ยมบ้านหนองบ้านหนองแห้วนี่แหละ ที่ที่จะมาดูรถนะครับถ้าท่านใดเคยดูข่าว ที่ออกทีวีปีสองปีที่แล้วนะครับผมที่ที่ว่าลำน้ำยังขาดแล้วทำให้บ้านเรือน เสียหายนะครับผมก็ที่นี่แหละครับ ที่จะมาดูรถนะครับผม เอาละครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อผมมาได้ครับผมทิ้งเบอร์อีกครั้งครับผม ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง สองเก้าสาม สี่เจ็ดเจ็ดแล้วก็ ศูนย์เก้าหก เก้าห้าสาม สองสี่สี่ศูนย์ครับผมต้อนรับสายนะครับผมผมโดยตรงเลยนะครับผม ราคารถนะครับย้ำนะครับเปิดอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น บาทนะครับผมค่าคอมมิชชั่นถ้าลูกค้าจบได้ กับผมนะฮะ ถ้าลูกค้าจบได้กับผมนะไม่ใช่นายหน้าคนอื่นก็คือผมจะเอาคันนี้ไปให้นายหน้าคนอื่นลงขายเหมือนกันนะ เพราะว่า เจ้าของรถไถก็อยากปล่อยเร็วนะครับผมแกจะไปเอาคันใหม่นะครับผมแกก็อยากปล่อยเร็วถ้าจบได้กับผม ก็ค่าคอมมิชชั่นก็แล้วแต่คุณลูกค้าจะให้ผมนะครับผม ก็เป็นค่าโทรศัพท์แล้วก็ค่าขนมเล็กๆน้อยๆนะครับผมผมไม่ได้เรียกร้องอะไรมากนะครับแล้วแต่จะจะให้ผมนะครับผมโอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ท่านผู้ชมก็อย่าลืม กดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับผม กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับผม ขอตัวลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย